สิบห้านาฬิกาหกนาทีแล้วนะครับตอนนี้ สิบห้านาฬิกาหกนาทีตอนนี้รอจนหลับก็มีครับ พาลูกเข้าร่มเลยนะพี่นะ เอาน้ำไว้ด้วยนะพี่นะไว้ดื่มนะครับ
น้ำไม่ดื่มไว้กินเป็นสิริมงคลนะครับ
ครับ น้ำนะครับญาติธรรมท่านไหนอยากได้เป็นน้ำมงคล
น้ำเก็บไว้ดื่มไว้แกะไว้ดื่มไว้กินเป็นสิริ
อ่า ก็สามารถแกะน้ำได้เลยนะครับ
พี่เมาอัน
ยกน้ำก่อนพี่
พอแล้วครับ
ด้านหน้ายกน้ำไว้รอเลยนะครับผม
วางได้เลยครับ
พอหลวงตา
อย่ามีรถมารับ
วางเลยครับวางเลยครับ
อย่ามีรถมารับครับอย่ามีรถ
มองหน้าหลวงตาเลยครับไม่ต้องก้มครับมองหน้าหลวงตานะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ท่านพอแล้วรับแล้ว
มองหน้าหลวงตาหลวงตาถามเลยว่าเหนื่อยนะครับถามนะครับ
ท่านพอแล้วรับแล้ว
มองหน้าหลวงตาเลยครับ
ท่านพอแล้วรับแล้ววางได้ ท่านพอแล้วรับแล้ววางได้
ขอหวยหลวงตาได้ไหม
ท่านพอแล้วรับแล้ววางได้ครับมีรถมารับ
เห็นเขตแล้วท่านบอก สาธุครับผม <laughs> ท่านบอกว่าหมดเขตของท่านแล้วนะครับท่านส่งหลวงตาถึงจุดนี้ หลวงตาท่านก็ให้พรนะครับ
ปัจจัยนะครับ
อะไรเก็บไว้บูชาท่านรับแล้ววางได้เลย
ยกน้ำไว้รอนะครับยกได้นะครับ
ท่านแล้ววางวางได้เลยครับ วางได้เลย
ไม่ต้องก้มนะครับ
ไม่ต้องก้มครับเลยมองหน้าหลวงตาเลยครับมองหน้าหลวงตาเลยนะครับ
หลวงตาเลยครับไม่ต้องก้มครับยกน้ำขึ้นเลยครับ ไม่ต้องก้มครับยกน้ำขึ้นตัวตรง
บ้านแม่ขีครับผม
อะไรนะพี่
แม่ขี แม่
บ้าน
แม่ขี
บ้านแม่ขี
ครับผม
ถึงบ้านแม่ขีครับ
อีกไม่ไกลละจะถึงไม่ไหร่
อ่าตอนนี้บ้านแม่ขี อีกไม่ไกลจะถึงบ้านห้วยไร่ครับประมาณกี่โลพี่
จากนี้ไป
ครับผม
ประมาณ ห้ากิโลน่าจะห้ากิโลโรงเรียนเหรอครับ
โอ้โรงเรียนครับ
ครับประมาณ
ไกลปานนั้นหรือเปล่าพี่
ประมาณประมาณไม่ถึงมั้ง
วางได้เลยดอกไม้
ครับน่าจะไม่ถึงหรอกเนาะ
เป็นสิริมงคลได้ครับ
บ้านแม่ขี
ท่านรับแล้วครับ
นะครับตอน
ขึ้นไปนี่ก็ถึงไม่ไร่แล้ว
ครับผม ด้านหน้าก็มีพระคุณเจ้านะครับที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ กำลังไปถามอยู่ครับหลวงตา
เก็บไว้เป็นสิริ
กี่พรรษาตกลง สิบแปดพรรษานะครับ
ศรีดอนชัย
ขออนุญาตหลวงตาสิบแปดพรรษาครับด้วยความเคารพวิริยะอุตสาหะ
พระคุณเจ้าท่านสิบแปดพรรษา เป็นเจ้าวาดที่นี่นะครับ
สาธุสาธุ วิริยะอุตสาหะบุญนิพพานครับหลายภาคครับ สาธุครับกราบหลวงตาด้วย
ครับ ครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง ตารับน้ำไปไม่ต้องไม่ต้องหลวงตาบอกไม่ต้องกราบ นั่งสูงครับ
อ่า ในช่วงที่หลวงตาท่านธุดงค์นะครับ ถ้าพระคุณเจ้าท่านพรรษาเยอะ หลวงตาจะกราบนะครับแต่ถ้าพรรษาน้อย หลวงตาท่านก็ไม่ให้กราบท่านนะครับเพราะว่าท่านเป็นข้อวัดปฏิบัติ การจาริกธุดงค์ท่านนะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ ยกน้ำขึ้นเลยครับ
ครับเป็นภาพที่งดงามนะครับญาติธรรมเนาะได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม นะครับขณะนี้ หลวงตาท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นะครับ
วางได้เลยครับ
นิคมสหกรณ์แม่แตง
เป็นสิริมงคลนะครับ
นะครับ นี่นะครับ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนิคมสหกรณ์แม่แตง เอาวางไว้ก่อน อ่ารับพนมมือครับ
ปัจจัยไม่รับนะครับปัจจัยไม่รับ
สาธุครับผม ปัจจัยหลวงตาท่านจะไม่รับนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ถือไว้เลยนะครับคุณแม่ถือไว้เลย
ถือไว้พวงมาลัยครับ
พวงมาลัยถือไว้เลยครับ สาธุครับผม พวงมาลัยถือไว้เลยนะครับยายทำเนาะ
แม่เก้าแล้ว เก่งขนาด
เอาหนักๆแล้วครับหลวงตา
โอ้ยเบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวโนใกล้ถึงแล้วหลวงตา สองกิโล น้อยเดียว
สองกิโลหลวงตาบอกว่าไม่ใกล้นะสองกิโล
ไม่ถึงว่าน้อย
สวายน้
โลเจ็ดร้อยเมตร
สาธุสาธุครับ
เดี๋ยวท่านมีอย่าไม่รถมารับนะครับ ฝากไว้
ครับผม
เดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับนะครับผม จุดนี้เรียกว่าสหกรณ์นิคมแม่แตงทำจำกัดครับนี่
ได้ครับ ถามว่า ภาษาครับผม ห้า
ห้าพรรษา
พอหลวงตาก็จะกล่าวเนาะถ้าภาษาเยอะกว่าครับ สิบห้าเด้อ
สิบห้าพรรษาบอกหลวงตา
สิบห้าภาษา
นั่งลงครับ พระเจ้าสิบห้าพรรษา
อยู่วัดบ้านช้างในฮะ วัดบ้านช้างใน ไม่ไม่ไม่ไกลสิบกิโล สิบสองกิโล สิบสองกิโล
ทางนี้ไป
ค่ะ
ไปทางไหนทางเชียงใหม่นี่ไปไปไหน
เข้าไปถนนเส้นนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป ตำบล บ้านช้างตำบลบ้านช้าง
มาแล้วครับมาแล้วครับหลวงตา
มาแล้วครับหลวงตามาแล้วครับ
นะครับเป็นภาพจริยวัตรที่งดงาม นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่าน
ถอดหมวกด้วยครับ ไม่ทัน